ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสามครับ ไม่ไหวแล้วครับ ผมว่าไม่ไหวแล้วนะฮะ ขืนมารออยู่อย่างนี้ไม่ได้จับสักทีนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องออกบินเพื่อค้นหานะครับผม เจ้าเควสซอหรือว่านกยักษ์นั่นเองนะฮะ ก็มี ธนูเนื้อของกินเล็กๆน้อยๆติดตัวไปนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูแผนที่ก่อนนะฮะ ตอนนี้เนี่ยนี่ <laughs> คราฟมาเลยทีเดียวแล้วก็มีรูปแมวด้วยหนึ่งตัวนะครับ ระหว่างที่ผมรอนกนะฮะ ตอนนี้ไม่ไหวละ เราอยู่จุดนี้นะฮะ จุดแดงๆนะครับผม แปดสิบ ยี่สิบ ยี่สิบ แปดสิบ นะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะฮะ เห็นภูเขาสองลูกที่ผมขีดเหลืองๆไหมฮะ เหมือนขีดค่าทิ้งยังไงไม่รู้นะฮะ บริเวณแถวนั้นอาจจะเจอก็ได้นะครับผมนกยักษ์นะครับ แล้วผมมาทำอะไรที่เนี่ย ผมเอาเนื้อมาเก็บใช่ไหม เนื้อเน่ามาเก็บ ใช่ใช่ถูกต้องแล้วนะฮะ ขี้ลืมนะครับ หลงหลงลืมลืม ระหว่างเดินทางนะฮะ ข้างหน้าเจอทาเพจาราสีสวยๆตัวหนึ่งนะฮะ รู้สึกจะติดหินเหมือนเดิมนะครับผม โอ้โห ที่ทาเพจาราตัวนี้ติดหินยังอยู่อ่ะ นกยักษ์ไอตัวที่ห้าหกตัวอยู่ตรงนู้นหายแซบหายสอย หายหมดเลย แหมแม่เจ้า ทำได้ยังไง ณ จุดจุดนี้นะครับ ก็เดินทางมาใกล้กับภูเขาไฟนะครับผม ที่ด้านในเนี่ยจะมีลาวาแล้วก็มีถ้ำเป็นถ้ำ ตอนท้าย Game นะฮะ ก็คือถ้ำเทคนะครับผม กับ ป่าต้นไม้ยักษ์นะฮะ ยังไม่เห็นวี่แววของนกยักษ์เลยนะครับ จะสังเกตได้ว่ากราฟิกมันจะโอเคขึ้นนะครับผม แสงจะไม่แยงตาเพราะว่าผม ออก Game เข้า Game ใหม่ โอ้โห หมอกลงอีกแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย โอเค ขอตัวหานกยักษ์ต่อ ตอนนี้นะครับท่านผู้ชม ผมก็กำลังกลมกลืนกับธรรมชาติ เพื่อที่จะได้ยินเสียงที่ไพเราะ แล้วก็ได้เห็นสัตว์ต่างๆ นานา ในทิศทางที่ใครโค่นต้นไม้วะ นะฮะ ก็เจ้าทาเพจาราตัวนี้จะมีความสามารถในการเกาะหนึบติดกับต้นไม้นะครับผม สภาพมุมมองที่เราเห็นก็ประมาณนี้นะครับ อย่ากด E เด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวมึงล่วงลงไปนะครับผม <laughs> โอเคนะฮะ แล้วก็ระหว่างปีนอยู่บนต้นไม้นี่เราก็สามารถที่จะ รี stamina ได้นะครับผมของทาเพจารา โอเค ไปกันต่อครับผม อ่า อ่า เขาบอกว่าทาเพจาราเนี่ยจะปีนได้เฉพาะต้นไม้ยักษ์นะครับ กับ หินผาหรือว่าต้นไม้ธรรมดาก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าลำต้นมันใหญ่พอนะครับ ถ้ามันไม่ใหญ่พอนี่มันก็เกาะไม่ได้นะครับ คิดถึงหลักความเป็นจริงบ้างนิดนึงนะครับ โอเคนะฮะ ตอนนี้หมอกหมอกหนามากนะฮะ ผมจำใจจะต้องเกาะอยู่แถวนี้เป็นเวลาสักพักจนกว่าหมอกจะลดลงแล้วก็ หานกยักษ์ต่อไปนะครับ เกาะต้นไหนดีวะ ต้นนี้ได้ไหม เฮ้ย จึบ อื เกาะได้ด้วย คิดถึงหลักความเป็นจริงบ้างนิดนึงนะครับ Amazing มากเลยนะฮะ การเกาะของทาเทจารานะครับ มันจะไม่ไหวติงไปตามต้นไม้ <laughs> นะฮะ จะแข็งทื่อ แถมเหมือนเกาะอากาศด้วย <laughs> อยากจะร้องไห้เหลือเกิน แล้วตัวตูล่ะ นั่งเป็นเสากระโดงเรืออยู่บนหลัง <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย โอเคครับผม ตอนนี้รู้สึกหมอกจะจางลงแล้วนะฮะ เราก็น่าจะออกจากต้นไม้ต้นนี้ได้แล้วล่ะ ฮึบ โอเค ไหนไหน แถวนี้น่าจะมีสัก อื้อหือ ไม่มีเลยสักตัว นกยักษ์ นกยักษ์ไม่มีเลยเหรอ Oh my god Amazing แถวนี้ไม่มีเลยเหรอ โอ้ ขออภัยครับ แล้วก็ถือปืนไม่ได้ด้วยนะ ขนาดที่บินอยู่เนี่ย ทั้งๆที่มือคุณยูก็ว่างอยู่เห็นไหมฮะ ไม่เห็นจะจับองค์จับอานอะไรสักอย่าง แล้วก็ถือปืนยิงไม่ได้ด้วย โอ้ย อะไรวะเนี่ย มันไม่สปอนไม่เกิดไม่อะไรเลยเหรอฮะ นกยักษ์สักตัวสองตัวก็ได้ เลเวลต่ำๆ เลเวลน้อยๆ อะไรอย่างเงี้ย เอ้ย เดี๋ยวเราจะพักที่ต้นไม้ต้นนี้ก่อนนะฮะ เกาะตรงยอดได้ไหม เออ เสือกได้ด้วย โอเคนะฮะ รี stamina แป๊บหนึ่งสักครู่นะครับ โอ้ย ข้างล่างมีอะไรไหมเนี่ย เหมือนจะยังไม่มีไดโนเสาร์ spawn เยอะแยะนะฮะ ก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนี่นะ อีกสักพักหนึ่งหรือเปล่า นกยักษ์ถึงจะเกิดนะฮะ ในมุมมองแบบนี้บางคนอาจจะมึนหัวได้นะฮะ ก็ให้ระวังกันสักเล็กน้อยนะฮะ เออฮะ แถวนี้ก็บรรยากาศใช้ได้นะครับผม ถ้าเกิดจะมาสร้างบ้านอยู่นะ แนะนำก็อยู่บนต้นไม้ดีกว่า ข้างล่างก็จะมีพวก terror bird นะครับ เป็นฝูงแล้วก็ไม่รอด ข้างล่างก็เจอพี่ไทยกำลังสู้กับ terror bird อยู่สองตัวนะครับ เห็นไหมฮะ บอกแล้ว ก็ให้ระวังสักนิดนึง แถวๆแหล่งน้ำแม่น้ำตรงนี้นะฮะ ก็จะพบ อ่า สไปโนสปาวเป็นช่วงๆนะครับผม อาจจะเจอตัวถึง สองสาม ตัวก็ว่าได้นะฮะ ก็ให้ระวังกันด้วย ถ้าใครอยากจับก็มาแถวนี้ได้นะฮะ ก็เป็นที่อันตรายหน่อยนึงนะครับผม แต่ก็หลากหลายสัตว์นานานะครับ ก็มาจับกันได้ โอเค ไปกันต่อนะฮะ เราจะไปที่ภูเขาลูกนู้นนะฮะ ไปดูกันว่าเจอนกยักษ์หรือเปล่านะครับผม เอ๊ะ ตรงนี้ไม่มีแล้วมั้ง ไม่มีแล้วล่ะ ผมว่านะฮะ ก็ถ้าเกิดไม่เจอนกยักษ์เดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่าเราหารังบีเวอร์แทนกันแล้วกัน เพราะว่ารังบีเวอร์เนี่ยจะมีไม้เห็ดแล้วก็ดอกไม้กับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ซีเมนต์นะครับผม ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ดีมากถ้าเราเก็บ ไปเยอะๆนะฮะ เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ในการ สร้างอานของนกยักษ์ด้วยนะครับผมอ้ออีกอย่างหนึ่งก็จะมีไข่มุกด้วยนะครับแต่ว่ามีโอกาส drop ค่อนข้างยากอยู่พอสมควร ตรงฝั่งขวามือนะทุกท่านจะเห็นทีเร็กกำลังสู้อยู่กับ อ่า เหมือนสเตโกนะฮะแต่ว่าไซส์เล็กนะครับขับขี่ไม่ได้นะสเตสเตโกน้อยตัวนี้นะฮะ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วล่ะเดี๋ยวผมต้อง บินไปดูชื่อแป๊บหนึ่ง นะครับผม กดโหโหดว่ะ อัดทีเล็กตายได้อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไม่ไม่เห็นชื่อมันเลยฮะ What the ช่างมันเถอะนะฮะ ก็ให้ระวังหน่อยนะครับผมโอ้โหเกือบทีเล็กเกือบตายเนี่ย โอเคครับเราก็ขึ้นไปเกาะอยู่แถวๆข้างบนพักเหนื่อยกันก่อนนะฮะ มีเสียงหมาหอนด้วยนะฮะบน โอ้โห พอมันทำเสียงใหม่แล้วน่าเล่นกว่าเดิมเยอะนะครับ รู้สึกรูปแบบภูเขาก็ไม่ค่อยได้เปลี่ยนไปเลยนะครับเหมือนเดิมนะฮะ เกาะอยู่บนยอดนี่แหละไม่ต้องลงจากตัวนะ ขืนลงไปมีปัญหาโอ้โห อันนั้น กีก้าใช่ไหมเออไจกโนซอไจกโนโตซอรัสนะกีกโนโตซอรัส จะเรียกยังไงก็แล้วแต่นะฮะเป็นพี่เบิ้มยักษ์ใหญ่ ที่ค่อนข้างจะโหดนะครับผมอืมโหดไม่ใช่ค่อนข้างอะโหดเอามากๆแต่ยังไงก็สู้บอสลำบากอยู่นะครับถ้าเกิดมีตัวเดียว ยังไงถ้ามีตัวเดียวแล้วจะไปสู้บอสตามเสาต่างๆก็ให้อัพพลังอัพโจมตีไปเยอะๆหรือว่าเล่นแบบว่าคูณห้าคูณหกไปเลยนะฮะจะได้แบบง่ายๆหน่อย โอเคครับแถวนี้ผมว่าไม่น่ามีแล้วล่ะลมก็แรงด้วยนะครับลงไปข้างล่างกันดีกว่านะฮะ ผมว่าผมจะเลาะตามแม่น้ำไปกันแล้วกันเนาะตรงนี้ก็ไม่มี ผมว่าอาจจะกลับไปที่เดิมนะครับอ้อ แล้วอัปเดตมาใหม่เนี่ยเสาสามเสาที่อยู่ในแมปนะครับ ไม่ได้ spawn มอนอ่าไม่ได้ spawn ไม่ใช่ดิไม่ได้ warp พาไปหา บอส ทั้งหมดแล้วนะครับผมจะแยกแล้วนะฮะ อย่างเสาสีเขียวพาไปหาแมงมุมนะฮะเสาสีแดงพาไปหามังกรแล้วก็เสาสีฟ้าน้ำเงินก็พาไปหาลิงนะฮะ ก็ใครที่กำลังเล่นอยู่แล้วก็อยากจะไปหาบอสนะฮะ ไม่ได้แล้วนะครับ ไม่ได้แล้วนะฮะที่จะไปหาบอสทั้ง ทั้งหมดนะครับแบบว่าอยู่เสาเดียวแล้วก็จะไปหาบอสทั้งหมดเลยก็ไม่ได้แล้วนะฮะต้อง ย้ายไปตามเสาตรงนู้นมีอัลฟาแรปเตอร์ด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะเนี้ยบนะฮะงานละเอียดนะฮะ แถวนี้ โอเค มีแพชชี่ด้วยนะครับผม เจ้า ตัวข้างล่างนะครับผม หน้าตาคล้ายๆไทนะฮะ ความสามารถคือ พ่นพวก ควันออกมาได้หลากหลายนะครับ ตรงนี้หญ้ามอสขึ้นเยอะจัง ไอ ผมมีแหล่งเก็บ เขาเรียกว่าอะไรนะ แหล่งเก็บรังบีเวอร์อยู่ประมาณที่สองที่ ที่แรกก็จะ <coughs> ขออภัยด้วย ที่แรกก็จะอยู่ตรงนี้ประมาณแถวๆนี้นะฮะ จะมีบีเวอร์อยู่บ้างนะครับผม ก็ ทำไมมันต้องมีพร้อมกับ ไดโนเสาร์ตัวโหดๆวะ คือเราก็ไม่ได้เทพขนาดนั้นนะ ตอนนี้อ่ะ เออ อุปตา บน <laughs> มี artifact อ่า โอเคล่ะ เก็บเลยแล้วกันเนาะ เออ เป็น blueprint นะครับผม ที่แน่ๆก็คือมีอีเจ้า แพ็กชี่นะครับผม สองตัวนะครับ แพ็กชี่หัวโมงนะครับผม แพ็คคนละแพ็กชิกับตัวนู้นนะครับ มันขึ้นมาอยู่ข้างบนได้อย่างไรก็ยังไม่มีใครทราบนะครับ ประเด็นสำคัญก็คือข้างล่างต่างหากครับ ฝั่งนู้นผมเจอซากโบราณสถานด้วย น่าจะมี สมุดให้เก็บ อ่านสักเล็กน้อย หรือโถยาดอง โถ โหลยาดองนะฮะ ก็ เจอโหลยาดองอยู่หนึ่งอันนะครับผม อ้าว ข้างในมีอะไร รู้สึกจะเคยเปิดไปแล้วมั้งอย่างนั้น โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ เราก็อย่างน้อยก็ได้ตัวเพิ่มค่ามานะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วทีนี้เราก็ มาดูกันว่า แม่บิวเวอร์น้อยของเรา อยู่แถวนี้หรือเปล่า หรือว่าโดนไดโนเสาร์อื่นเก็บไปแล้ว ผมว่าโดนไดโนเสาร์อื่นเก็บไปแล้ว เอ้ย มีบริโอเนตอยู่หนึ่งตัวนะฮะ เกาะผนัง ออกบินบินบินออกมาหน่อยแป๊บหนึ่ง เกาะผนังแต่หันหน้าไปไหนไม่ได้เลย เออ นี่หันหน้าไปได้แล้ว นะฮะ ก็ถ้ายังไงก็ต้องกำจัดบริโอเนต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมว่าผมเจออีกแล้วครับ โหลยาดองนะฮะ เรามาดูว่าข้างในมีอะไรไหมนะฮะ โอเค น่าจะเคยเปิดแล้วมั้ง ไม่มีอะไรสักอย่างนะครับผม เอาล่ะ มีบริโอเนตอยู่หนึ่งตัว แล้วก็ ข้างล่าง ไอตัวโหดๆหายไปไหนหมดวะ โดนฆ่าไปหมดแล้วเหรอ มีสิทธิ์ที่จะโดนฆ่าไปหมดนะครับ เพราะว่า อืม เจ้า ตัวตุ่นมันค่อนข้าง ไม่ใช่ตัวตุ่น เขาเรียกว่าบีเวอร์ยักษ์เนี่ยค่อนข้างโจมตีแรงนิดนึงนะครับ ก็ อยากมีปืนลูกซองไว้ ไอ้ โอ้โห โอ้ ไอ้ อือนี่เป็นไง มีเนื้อน่องให้เก็บไหมอ่ะ ไม่มีด้วย โอเค ขอบคุณมากที่ช่วยนะฮะ <laughs> เกาะพังกันหมดแล้วนะครับผม อ่า คราฟอย่างอื่นได้ต่อไหม โอเค โอเค ซ่อมของได้หมดเลยนะฮะ ถือว่าโชคดีเอามากๆนะครับผม อ่า อยู่แถวนี้รอก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อไปเอาของในนี้แป๊บหนึ่ง โอเค เอาแค่นี้พอนะครับผม ไม่ได้เอาเยอะนะฮะ เอาเห็ด เอาซีเมนต์ เสียดายก็ไม่ได้เล็งให้มันตรงนะครับ ถ้าเกิดว่าเล็งกระสุนตรงๆก็ฆ่าบริโอเนตได้ค่อนข้างจะง่ายอยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมพาไปอีกแหล่งหนึ่งนะฮะ ที่จะมีรังของบีเวอร์นะครับ อ้าว ใครทำต้นไม้ล้มอ่ะ ใครโค่นต้นไม้ อ๋อ ไอตัวนี่เอง คอยาว มีสองสายพันธุ์นะฮะ คอยาวนะฮะ บรอนโต้นะครับ บรอนโต้ตัวใหญ่ๆตัวนี้นะครับ กับดิปโพโลคัสนะฮะ อ่า ตัวตัวนู้นคือดิปโพโลคัสนะครับ พักฟื้น stamina สักครู่ มันกลายเป็นว่า โอ้โห พาทัวร์แล้วเนี่ย สองสาม part เนี่ย อ้อ อีกอย่างหนึ่งนะครับ คนที่จะซื้อ ARK Survival ตอนนี้นะฮะ มีเรื่องหนักใจ โอ้โห ดูดิ ทาเพจาราอีกตัวหนึ่งแล้ว เยอะจัง ต่อกันฮะ คนที่จะซื้อ ARK Survival นะ ตอนนี้นะครับ บอกได้เลยว่าราคาขึ้นแพงหูฉีกเลยทีเดียวนะครับ ไม่เจอนกยักษ์เลยคืออะไรวะ อันนี้พาทัวร์อย่างเดียวเหรอเนี่ยฮะ ตายแล้ว ตรงป่าทางด้านเหนือนะฮะ จะมีแหล่งโอเอซิส ไม่ใช่โอเอซิสดิ แหล่งน้ำแหล่งธรรมชาติสวยงามอยู่หนึ่งที่นะครับ ที่จะมีสระน้ำเล็กๆอยู่ นั่นก็คือตรงนี้นะครับผม บริเวณแถวนี้นะฮะ จะสัตว์ อ่า จะเจอสัตว์อันตรายไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่ามันมีบีเวอร์แล้วก็มีรังค่อนข้างที่จะ สามสี่ รังนะฮะ หรืออาจจะรังสองรังนะครับ แต่ที่แน่ๆผมว่าผมเติมกระสุนเตรียมไอ้นี่ก่อนดีกว่า เกาะบนผนังแป๊บหนึ่ง เพราะว่า โอเค <sighs> พอเกาะพื้นเนี่ยไม่สามารถถือปืนได้ แต่เกาะผนังเสือกถือปืนได้คืออะไรวะเนี่ย ให้ตายสินะครับ ก็มีชาละวันน้อยอยู่หนึ่งตัวนะฮะ อยู่นี่ เดี๋ยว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 อยู่ไหน อยู่ไหนวะ มัน โอ้โห ไม่เห็นตัว อ่ะ ขอเปลี่ยนมุมมองสักเล็กน้อย อ้าว ชาละวันหายไปไหนแล้ว ตะกี้ผมเห็นเหมือนชาละวันอยู่หนึ่งตัว นั่นนั่นนั่นทาเพจาราหนีตัวอะไรมาน่ะ เออ แล้วก็มีบีเวอร์อยู่สองตัว เอาของเป็นเรื่องยากแล้วสิ บางทีรังบีเวอร์มันจะเกิดแถวแถวพื้นดินด้วยนะครับ เจ้า พวกนี้เนี่ยมัน บางทีมันสร้างบนพื้นดินด้วย แล้วผมจะไปเอายังไงเนี่ย เดี๋ยวบอกว่า ตะกี้เนี่ยผมเห็นน่ะชาละวันตัวใหญ่เลยอะหรือว่ามันโดนบีเวอร์กัดตายไปแล้วเนี่ย รังหนึ่งจะมีบีเวอร์คอยคุ้มกันนะฮะประมาณตัวสองตัวนะครับผมอ่า ปลอดภัยไหมผมว่าปลอดภัยอยู่มั้ง โอเคผมว่าน่าจะปลอดภัยอยู่ วิธีเรียกร้องความสนใจยิงยาสลบไปที่ บีเวอร์สักตัวหนึ่ง จะจับมันเลยไหมจับ จับก็ได้อยู่นะแต่โอ้โห ลืมไป บีเวอร์เนี่ยใช้ยาสลบค่อนข้างเยอะ ตัวอะไรบินตัวอะไรบิน อ๋อโอเคโอเคฉันไม่สนนาย ฉันสนแต่บีเวอร์แล้วก็ลังมันอะ คือถ้าเกิดฉันดำน้ำไปฉันเจอแน่เลยอะ อ่าอาจจะไหวอาจจะทันอยู่อาจจะทันอยู่นะฮะ บีเวอร์ถามว่าตีแรงไหมแรงค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับผม อ่า ถ้าเป็นไปได้โอ๊ยเฮ้ย ตัวอะไร Attack เลยลูก Attack Attack on Titan อ่า มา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  ตัวไหนตัวไหน ตัวนี้ใช่ไหม นี่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอเคนะครับไปละ เฮ้ยตกใจหมด บีเวอร์เนี่ยถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยให้ฆ่าก่อนนะครับผมก่อนที่จะเก็บรังมันเพราะว่ามันตีแรง ตีแรงนะฮะมันค่อนข้างที่จะตีแรงนิดนึง อุ๊บโอเคนะครับผม โอ้โห พลังลดไปจึงหนึ่งนะครับแต่ก็ตีแรงพอใช้ได้นะฮะขอขึ้นไป พักกระสุนแป๊บหนึ่งนะครับผมเติมกระสุนหน่อยหนึ่งนะฮะ เสียงดนตรีก็เล้าหรือเหลือเกิน ผม มันเติมกระสุนหรือเปล่าวะ โอเค เรียบร้อย อย่าอยู่ใต้นั้นสิฉันมองไม่เห็นตัว นะฮะเป็นไปได้ฆ่ามันก่อนดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะตีแรงนิดนึงนะครับ อืมแถวนี้มีไอตัวนั้นเยอะจังเลยอะ ดิวโร อืม อย่า อย่า อย่าไปกิน อย่าไปกิน อย่าเพิ่งกิน อย่าเพิ่งกิน โอเค มีอีกไหม มีอีกตัวหนึ่งไหม โอเค มันหนีอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ย เดี๋ยวพ่อก็ฆ่าทิ้งให้หมดหรอก โอเค มีปลา โอ้ปลายักษ์ ไอ้บ้า มีดอกไม้นะครับผม แล้วก็มีซีเมนต์ เราต้องการแค่นี้พอนะครับ ไอ้ ไอ้บ้าเอ้ย ผมนึกว่ามี อืม อืม โอเค ตายแล้วนะครับผม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นพวก ใจเย็นพวก ฮ่อ เกือบไม่รอดนะฮะ เห็นไหมฮะ ตีทีเดียวเกาะพังเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โห รุนแรงมาก เดี๋ยวก่อน แถวนี้รู้สึกจะมีโหลยาดองอยู่นี่วะ โหลยาดองอยู่ไหนวะ อ๋อ มีกล่องสมบัตินะฮะ แล้วก็เป็นที่ที่ AirDrop ชอบลงฮะ หรือ Artifact ก็ได้นะครับผม แล้วแต่ใครจะเรียก มีตำรายาปรุงนะฮะ เรามาดูแค่นี้ ไปละ ขอบใจมาก โอเค ก็น่าจะหมดแล้วนะครับผม แต่ผมไม่เจอไข่มุกเลย บางทีเนี่ยมัน มันจะ drop อยู่แต่แปลกเหมือนกันว่าทำไมไม่เจอ ไม่มีรังแล้วใช่ไหม รังของบีเวอร์ นะครับ เท่าที่ผมทราบก็จะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็รังของบีเวอร์ก็จะเจอแถวแถวแม่น้ำ อีกนะครับผม ก็ลองลองดูโถ ทาเพจาราเยอะมาก บอกตรงๆ เยอะจริงๆ เยอะกว่านกยักษ์อีกอะ เอาล่ะ สำหรับใครที่อยากอยู่แถวๆนี้นะฮะ บริเวณตรงนู้นนะจะมีเนินเขาอยู่นะครับผม ที่โล่งๆนะฮะ ไม่มีสัตว์ร้ายเกิดนะครับ จะมีจระเข้บ้างประปรายนะครับ สามารถไปอยู่กันได้นะครับ ส่วนเกาะนู้นเกาะ เอ่อ เกาะ ที่มีแต่สัตว์กินเนื้อนะฮะ ก็แนะนำว่าอย่าเลยนะครับ มันไม่ดีนะฮะ เอามากๆเลยด้วยนะครับ ส่วนบริเวณแถวนี้เนี่ยก็จะเจอสัตว์ร้ายค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นพวกเนี่ยสไปโน ทีเร็กนะฮะ แล้วก็อาร์เจนทวิตอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มี อัลฟาคาโน อัลฟาแรปเตอร์ แล้วอัลฟาเล็กเนี่ยเกิดค่อนข้างที่จะนานๆทีเกิดนะฮะ ใครไม่แน่จริงก็อาจจะอยู่ไม่ได้นะ บริเวณแถวนี้ก็ นะ ถ้าจะอยู่ก็ต้องระวังระวังกันหน่อย หรือว่า อาจจะเล่นแบบ multiplayer เออฮะ พาเพื่อนมาอยู่ก็ช่วยๆกันดูแลหน่อยนึงก็แล้วกันนะครับ ส่วนตรงนั้นก็มีซากศพเยอะแยะเลยนะครับผม ผมว่าโห นี่นี่นี่ไง เจ้าตัวนี้นะฮะ หางหนามตัวน้อยๆที่คล้ายๆกับสเตโกนะฮะ เจ้ามีนามว่า อ่า เคนโท เคนโทรซอรัสนะฮะ โอ้ เดี๋ยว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  ถึงจะ น่ารักแบบนี้นะฮะ แต่ผมบอกตรงๆว่ามันไม่ได้เป็นมิตรกับคุณนะครับ ถ้าคุณไปอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันเอาหางฟาดคุณเลยนะฮะ ความสามารถของเขาก็คือการเอาหางฟาดนะครับผม แล้วไดโนเสาร์ติดหางขึ้นมาด้วยนะครับ จับฟาดจับฟาด แต่แป๊บหนึ่งนะ ขอแทะเนื้อ ขอแทะเนื้อ กินเศษอาหาร กินได้ไหม กินได้อยู่เนาะ ไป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  เรียบร้อยแทะเนื้อเสร็จแล้วนะครับผม <laughs> คือเราสบายไง ถ้าเกิดว่ามีไว้อยู่ที่บ้านสัก เจ็ดแปด ตัวอะไรอย่างเงี้ย เป็น โอ้โห นี่มันดงนกดีกว่า ไม่ไหว ไม่ไหว อย่า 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 อย่าตามพี่มาน้อง พี่ไม่มีของให้ขโมยแล้ว เดี๋ยวลูกกระสุนยาสลบผมโดนขโมยหมดนะครับ มี ห้าสิบเก้า นัดเนี่ย เกลี้ยงเลยเนี่ยยุ่งนะครับผม นะฮะ ก็เจ้าตัวเคนโทซอรัสตะกี้นี้นะ ผมไม่รู้จำชื่อถูกหรือเปล่า ถ้าเกิดจะให้ดีนะครับ อืม เอาให้มันเดินเล่นในบ้านน่าจะ work นะครับผม อาจจะ aggressive มันนะฮะ เพื่อที่จะ Oh my god T-Rex เดี๋ยวก่อน ขอบินไปข้างบนก่อน ขออยู่แถวนี้ก่อน เกาะหนึด กับกำแพงก็ได้ ก็เจ้าเคนโทซอรัสเนี่ยก็นะ ถ้ามีไว้เดินเล่นอยู่ภายในบ้านเนี่ย เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ มันจะป้องกันตัวร้ายๆได้ค่อนข้างดีหน่อยหนึ่งนะฮะ เจ้าแรปเตอร์ เจ้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็ฆ่าได้ แต่ T-Rex หรืออะไรอย่างงี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะไหวไหมนะฮะ อ่า เกาะแน่นเชียวนะแกน่ะ อึ๊บ ว่าเกาะแบบนี้ดีกว่านะครับ เกาะกับผนัง stamina ลด อ่า stamina รียากมาก แต่ถ้าเกิดนั่ง อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเกาะกับพื้นธรรมดาแบบนี้ stamina จะค่อนข้าง เพิ่มขึ้นไวนะครับ อือฮึ เรากันไว้ดีกว่าแก้ฮะ ก็ ถือว่าคลิปยาวๆคลิปนี้ก็เป็นการพาทัวร์แล้วกันนะ ผมหา นกยักษ์ไม่เจอจริงๆเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปผมเข้าถ้ำดีกว่า แต่เข้าถ้ำนี้ผมต้องบอกเลยว่าผม แทบไม่ค่อยหวังอะไรอะ่ะ เพราะว่าในถ้ำมันโหดร้ายมากนะฮะ กลัวๆอยู่นะครับผม โอ้แค่วันนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับ เชื่อไหมว่าผม อื้อหือ หลายคลิป คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ อัดหลายครั้งมากนะครับผมสำหรับ part นี้นะฮะ ก็เอายาวๆไปเลยนะฮะ แถวนี้มีอะไรไหม โอ้ มี raptor แถวเนี้ยผมเคยเจอนกยักษ์อยู่ แต่ก็ไม่มีนะครับ เป็นอะไรที่ fail สุดๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมเกาะ เดี๋ยวผมเกาะตรงนี้รี stamina แป๊บหนึ่งนะฮะ ผมเคยเจอนกยักษ์บินอยู่แถวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ตรงนู้นตัวหนึ่ง แต่ตอนนี้รู้สึกนกยักษ์จะไม่เกิดเลยสักที่ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นการ respawn หรือเปล่า ว่ากี่ชั่วโมงนกยักษ์จะเกิดมาตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้นะ ก็ค่อนข้างที่จะโอ้ fail มากเลย ภารกิจในครั้งนี้การหานกยักษ์นะฮะ หาไม่เจอเลย ได้แต่ไปหารังบีเวอร์แถมไม่เจอไข่มุกอีกต่างหากนะฮะ ซึ่งไปไปมาๆผมคิดว่าเก็บกับเจ้าแมงดาทะเลเนี่ยจะง่ายกว่าอีกนะครับ โอ้โห ก็เสี่ยงกับการโดนบีเวอร์ฟัดอีก แล้วก็มีตัวอะไรไม่รู้อีกนะครับ บางครั้งนะฮะ เวลาเราไปเจอก็ให้ระวังตัวด้วยนะฮะ หรือว่าไปกันเป็นกลุ่มไปกันเป็นทีมน่าจะดีที่สุดนะครับ เอาล่ะ ผมว่าลีน่าจะได้พอสมควรละไป เราบินไปกันต่อนะครับ พาไปดูเสาเขียวนะครับ ที่ วาร์ปไปหาแมงมุมนะฮะ บอสแมงมุมนะครับผม แมงมุมยักษ์ ไม่รู้ว่าผมจะบินได้ไกลแค่ไหนนะฮะ แต่ก็จะพักเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ กันไว้ก่อนนะครับ ที่ผมไม่รอให้มันหมดแล้วก็ลงไปจอดเนี่ย เพราะว่าเกิดว่ามันหมดแล้วลงไปจอด เจอไดโนเสาร์ตัวโหดๆพอดีก็หนีไม่ทันแล้วครับ อย่างน้อยเราก็มีเหลือไว้สักนิดนึงนะฮะ เอาไว้ให้หนีบ้างนะครับผม จะเป็นการดี ซึ่งตอนนี้ก็โคตรมืดชิบหายเลยทีเดียวนะครับ ในที่สุดนะฮะ เราก็ใกล้ที่จะมาถึงบ้านแล้วนะครับ ซึ่งผมก็บินฝ่าพายุกันมาเลยทีเดียวนะฮะ ข้ามคืนกันเลยนะฮะ จนมันใกล้จะสว่างแล้วนะครับ พระจันทร์ก็ดวงเริ่มเทิมนะฮะ แล้วตอนนี้แสงก็แสงจากตะวันก็เริ่มมาจากฝั่งนู้นแล้วนะฮะ ตะวันก็จะเริ่มลับขอบฟ้าไปแล้ว เออไม่ใช่ตะวันสิ ดอกดวงจันทร์ จะบอกว่าดอกจันทร์ก็ไม่ใช่ ดวงจันทร์ก็จะลับขอบฟ้าไปแล้วนะฮะ ขอบน้ำทะเลก็ได้นะ แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับผม โอเคแล้วนะครับ อย่างน้อยก็น่าจะปิดคลิปอะไรกับอะไรสวยๆขอลงทางลัดกันแล้วกันเนาะ เออ ทางนี้เลย ไม่รู้รอดจากการผจญภัยในครั้งนี้ได้อย่างไรนะครับ แต่มืดเหลือเกินนะฮะ ก่อนจบก็ต้องขอปิดคลิปนะครับ ปิดคลิปก็จะมืดขนาดนี้มันก็ไม่ใช่นะครับผม โอเคนะฮะ อย่างน้อยเราก็ <laughs> มาดูแผนที่กับแมวน้อยของผมกันแล้วกันนะ น่ารักมาก <laughs> ไม่ได้ตั้งชื่อให้มันด้วยนะ <laughs> โอเคครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สำหรับคลิปนี้นะ ต้องขออภัยทุกๆท่านด้วยนะที่ เอ่อ ไม่ได้อะไรเลยนะครับ จะจับนกก็ไม่ได้จับ จะอะไรก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็ขออภัยด้วยในณที่นี้ครับผม บ๊ายบายนะครับ เจอกันใหม่นะในคลิปหน้านะฮะ กับการลงถ้ำนะครับ โอเคครับผม บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ